สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness ด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์นะคะ เราจะได้มีโอกาสไปดื่มกับเพื่อนๆชาวญี่ปุ่น หรือไปโนมิไกนั่นเองนะคะ เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยจะลองถ่ายคลิปมาฝากทุกคน คือตอนนี้เราอยู่ที่ห้องของเรากำลังจะออกไป คือวันนี้ทำงานนะคะ แต่ว่าตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยปกตินะของคนญี่ปุ่น เวลาเขาไปดื่มกันหลังเลิกงานเขาจะไม่ออกมาจากที่ทำงานพร้อมกัน คือจะนัดแนะสถานที่เวลาแล้วคือพอเลิกงานปุ๊บต่างคนก็มีธุระอะไรก็ไปทำก่อนตอนอยู่ไทยแบบว่าเรา ไปกับเพื่อนก็เลิกงานแล้วไปพร้อมกันเลย แต่คนญี่ปุ่นเขาจะเว้นช่วงนี้แยกๆกันไปแล้วไปเจอที่ร้าน ร้านที่นัดกันนะคะ ก็จะห่างจากบ้านเราไป2สถานี ปกติเราไปโนมิไกไม่ค่อยบ่อย จะไปเฉพาะเวลามีเพื่อนสนิทๆไปด้วย ร้านที่เราจะไปวันนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่สถานีใหญ่อย่างคิตะเซนจูค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านทุกคนมากนั่งรถไฟกันสะดวก เพราะเวลากลับเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีใครมาพะวงเป็นห่วงว่าคนนี้จะกลับได้ไหม ไหนๆเราได้มาถึงสถานีที่มีทุกอย่างแล้ว เราก็ขอแวะซื้อโดนัท Krispy Kreme ก่อนนะคะ นานๆเราจะได้มาสักที เดี๋ยวเราซูมให้ดูราคา Krispy Kreme ที่นี่นะคะ เท่าที่ไทยไหม ธุระเราเสร็จแล้วค่ะ จากนี้ก็ไปดื่มกัน ที่บอกว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายเปล่า คือคนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างห่วงพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเนาะ นอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังมีความขี้อายไม่กล้าออกกล้อง เรามาถึงร้านนะคะ ทุกคนก็ขึ้นไปบนร้านกันหมดแล้ว ร้านนี้ดูดีค่ะ มีที่เก็บรองเท้าให้ด้วย ดูดีไปปะ ดูถ้าจะแพงนะเนี่ย มาถึงก็แจ้งชื่อเพื่อนที่จองไว้นะคะ แล้วพนักงานก็พาเราไป
すごい。おー、すごい。
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศจริงกันต่อเดี๋ยวเราขอเล่าเรื่องโนมิไกก่อนเนาะโนมิไกคือเอาจริงๆก็คืองานสังสรรค์หลังเลิกงานของชาวญี่ปุ่น ก็เป็นธรรมเนียมการไปดื่ม โอกาสนี้ก็จะมีหลากหลายเลยมีตั้งแต่สิ้นปีปีใหม่ มีคนลาออก มีพนักงานใหม่เข้ามา หรือกระทั่งแบบหัวหน้าชวนไปเพื่อสร้างให้ทีมสนิทสนมกลมเกลียวกัน แต่ที่เราไปมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือไปเฉพาะกลุ่มคนที่สนิทเหมือนมีเรื่องอยากเมาท์มอยอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกนะต่อให้พูดว่าสนิทกับเพื่อนร่วมงานชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เทียบกับตอนที่เราทำงานที่ไทยก็ไม่ได้เลยเพราะว่าคนไทยเนี่ยคือนอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วเสาร์อาทิตย์เราก็ยังเจอกันไปกินข้าวกันไปเที่ยวด้วยกันต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยกันก็มี แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยคือสนิทระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วในที่ทำงานเนี่ยเราไม่สามารถพูดกับเขาได้ทุกเรื่องเพราะว่าญี่ปุ่นมันจะมีประเภทของการ harassment เยอะใช่ไหมคะ อย่างผู้หญิงผู้ชายคุยกันในออฟฟิศบ่อยๆเนี่ยก็จะโดนเพ่งเล็งว่าเอ้ยเป็น sexual harassment หรือเปล่า หรือว่าถ้าคุยกับเพื่อนผู้หญิงบ่อยๆเนี่ยก็จะโดนเพ่งเล็งว่างานการทำบ้างหรือเปล่า นั่นแหละค่ะก็เวลาคนญี่ปุ่นเขามีอะไรแบบอยากจะคุยกันนอกรอบไปเจอกันข้างนอกบริษัทเขาก็จะไปหาร้านนั่งดื่มกัน แน่นอนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะก็อาจจะมีเรื่องนินทาหัวหน้าบ้างบ่นเรื่องงานบ้างคล้ายๆที่ไทย แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสได้ไปกับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาก็ ถือเป็นเรื่องดีในการที่จะพูดในสิ่งที่ไม่กล้าพูดในที่ทำงานใช่ไหมคะ เพราะว่าบรรยากาศในวงเล่าเนาะ ถ้าเล่าเข้าปากแล้วอะไรๆก็ดูจะพูดง่าย แต่ที่แตกต่างนิดนึงคือตรงที่เวลาไปร้านเนาะ ถ้าคนไทยเราจะเลิกงานแล้วก็ไปพร้อมกัน แต่ว่าถ้าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแยกย้ายกันไปเหมือนจะเลือกร้านไว้ก่อน สมมุติว่ามีกลุ่มไลน์ใช่ไหมคะ ก็ตกลงเลือกร้านกันในกลุ่มไลน์ส่วนใหญ่ร้านที่จะไปคืออิซากายะนั่นแหละ แล้วก็จะพยายามเลือกร้านที่มีเครื่องดื่มหลากหลาย อย่างเช่นถ้าคนไม่ชอบเบียร์ก็สามารถสั่งอย่างอื่นได้ แล้วเรื่องอาหารก็คือพยายามหาร้านที่มันแบบ เมนูเยอะนั่นแหละพอได้ร้านแล้วเขาก็จะส่ง location ก็แชร์กันพอถึงเวลาก็ไปเจอกันที่ร้าน คือก่อนเลิกงานนั่นก็ต่างคนก็แยกกันไปก่อน มาถึงตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เราจะมี the gang ไหมเราจะมีสิทธิ์ไปโนมิไกกับเขาไหมใครจะชวนเราไหมมีค่ะปกติแล้วคนเราเห็นที่ออฟฟิศนะคนที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดื่มกันซะ100%เนาะคนที่ไม่ดื่มก็มีแล้วเขาก็ดูอยู่ได้ บางคนอาจจะไปแค่โอกาสสำคัญสำคัญจริงๆ หรือบางคนไปก็คือไปกินข้าวโดยเฉยก็มี เรื่องเงินสำคัญใครจ่าย คือเอางี้ถ้าไปกับในนามบริษัทอย่างถ้าไปกับหัวหน้าไปงานเลี้ยงสิ้นปีที่เขาแบบให้แต่ละแผนกไปกันเองช่วงโควิดอะเนาะที่ผ่านมา คือถ้าไปกับผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเงี้ยคนเป็นหัวหน้าจะจ่ายให้หมด แต่ถ้าอย่างที่เราไปคือไปเฉพาะแก๊งเพื่อนคือนึกอยากจะเมาส์กันก็นัดกันไป อันนั้นก็จะหารหารกันจ่าย คือช่วงแรกที่เราไปเนาะครั้งสองครั้งแรกเราก็ออกมากกว่าคนอื่นอยู่นิดนึงเพราะว่าเราก็เป็นรุ่นพี่นะในเชิงของวัยวุฒิอะเนาะก็เป็นรุ่นพี่อาจจะต้องออกมากกว่าน้องๆสักพันสองพันเยนอะไรเงี้ย แต่หลังๆนี่คือออกแนวอเมริกันแชร์คือหารเท่าๆกันเลย แล้วก็มีแบบตอนเงินทอนมาเป็นเหรียญก็เป่ายิงฉุบกันใครชนะก็ได้เงินทอนกลับไปเยอะ ค่ะที่นี่คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปกับใครไปทำอะไร ก็จำเป็นจะต้องพกมารยาทไปด้วยเสมอ ขนาดเราไปกับเพื่อนแก๊งเล็กๆแล้วคือค่อนข้างเป็น private group เนาะก็ยังเห็นว่าเพื่อนเนี่ยแอบแทรกมารยาทมาตลอดเลย เราก็เลยจดจำถามว่าต่างจากไทยมากไหมก็ไม่มากเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แก้วแรกคือต้องชนแก้วแล้วก็พูดแบบโอสกาเลซามาขอบคุณที่ทำงานหนัก กว่าเราจะรู้ตัวว่าเขามีมารยาทข้อนี้นะคะ เราก็ไปสายมาแอบหลายครั้งอยู่เหมือนกัน บางทีก็ไป5นาทีบ้าง คือเราไม่ค่อยได้ไปแถวสถานีไงพอไปครั้งนึงเราก็อยากไปซื้อของใช่ไหมคะ เพราะว่ากว่าจะดื่มเสร็จมันก็จะดึกร้านก็จะปิดเราก็จะแวะไปซื้อของนู่นนั่นนี่ของเราก่อน นั่นแหละแล้วทุกครั้งที่เราไปช้านะคะเพื่อนก็จะไลน์มาบอกก่อนเสมอว่าเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มก่อน แล้วครั้งหลังๆที่เราไปทันเนี่ยพอเราได้ชนแก้วแรกแล้วก็พูดโอสกาเลพร้อมกันเนี่ยคือมันรู้สึกบรรยากาศมันฮึกเหิม ก็เลยเข้าใจแล้วมันก็มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน ค่ะแล้วในระหว่างที่เรากินไปดื่มไปเมาส์มอยไปเราก็ต้องสังเกตแก้วคนอื่นด้วยนะคะว่าเฮ้ยแอลกอฮอล์เขาจะหมดหรือยังเครื่องดื่มเขาจะหมดหรือยังถึงเวลาต้องเติมแล้วหรือเปล่าโดยเฉพาะคนที่ไปกับหัวหน้าไปกับผู้บังคับบัญชาเงี้ยยิ่งต้องแบบช่วยดูเลยคือถ้าเขาหมดเนี่ยแล้วจะมาชนไม่มีปุ๊บเนี่ยถือเป็นการเสียมารยาทมากแต่ที่ไปกับเพื่อนๆเนี่ยเราจะโดนเพื่อนสังเกตมากกว่าเฮ้ยต่อไปดื่มอะไรต่อไปดื่มอะไรบางทีแบบเหลือเพิ่งผ่านครึ่งแก้วมานิดเดียวเองก็จะโดนแบบสั่งเลยไหมสั่งเลยไหมอย่างเงี้ย ข้อนี้สำหรับเราก็สบายนะคะเพราะปกติเราจะชอบอยากให้คนอื่นดื่มอยู่แล้วอย่างแบบใครดื่มไม่เก่งอ่ะคนไทยก็จะแบบเฮ้ยดื่มซิดื่มซิอะไรอย่างเงี้ยคือมารยาทอันนี้ของคนไทยคือไม่เชิงมารยาทจะเชิงแบบว่าแกล้งชวนอยากให้ดื่มอยากให้สนุกไปพร้อมๆกันมากกว่า ความเป็นหัวหน้าลูกน้องความเป็นอาวุโสกว่าก็ตามมาถึงวงเล่านะคะค่ะคือผู้น้อยเนี่ยจะเป็นฝ่ายเทให้ผู้ใหญ่นะคะเช่นไปกับหัวหน้าเนาะหัวหน้าก็จะหมดแล้วก็ใช้มือขวาจับขวดเหล้าแล้วก็มือซ้ายเป็นฝ่ายเป็นมือที่ยกอันนี้เป็น ถือเป็นวิธีที่ปฏิบัติกัน แล้วถ้าใครกำลังสงสัยว่าที่จริงแล้วโนมิไกเนี่ยมันสนุกจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมคะอย่างที่เราบอกเลยคือถ้าอย่างเป็นเพื่อนเงี้ยคือสนุกเฮฮาปาร์ตี้กันแต่ถ้ามากับหัวหน้ามันจะอีกแบบนึงคนที่เป็นลูกน้องเป็นผู้น้อยคือต้องอวยหัวหน้าอันนี้คือเรื่องจริงคือประสบการณ์อันนี้กว่าเราจะซึมซับได้ก็หลายครั้งอยู่นะ 3-4 ครั้งผ่านไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มันพูดแต่เรื่องเดิมๆเหมือนแบบหัวหน้านี่เก่งหัวหน้านี่เหนื่อยหัวหน้าทำงานหนักคือพูดแต่เรื่องอะไรแบบนี้จนแบบอ๋อเข้าใจแล้วก็เลยนึกออกที่เขาเคยพูดกันว่าคนญี่ปุ่นจะต้องเวลาไปโนมิไกก็เหมือนไปทำงานอีกกะหนึ่งเนาะคือไปอวยหัวหน้าไปแบบไปพนอพนอซึ่งเป็นเรื่องจริง ค่ะแล้วเมื่องานเลี้ยงจบแล้วนะคะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนะเราก็ต้องขอบคุณกันและกันค่ะขอบคุณที่มาวันนี้สนุกมากเลยขอบคุณนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าอะไรเงี้ยคือจะพูดกันปกติมากแล้วก็อีกวันหนึ่งที่เรามาที่ทำงานแล้วก็มาเจอกันเนี่ยอันนี้คนญี่ปุ่นเขาต้องพูดนะพูดว่า วันก่อนขอบคุณมากนะสนุกมากเลยคือเขาต้องทวนเรื่องราวครั้งล่าสุดที่ไปด้วยกันมาเพื่อไม่ให้เพื่อให้บรรยากาศมันดูอบอุ่น อบอุ่นหรือเรียกว่าอะไรเพราะว่าคนญี่ปุ่นที่เขามาทวงอะว่าเราไม่พูดใช่ไหมคะเขาก็ดูแบบว่าตุ้ยจังเย็นชาจังไม่ค่อยนึกถึงที่ไป ดื่มกันมาเลยนะเราก็เลยถามไปตรงๆเลยว่าเอ้าคือต้องการให้พูดเหรอเขาก็เลยว่าปกติเราคนญี่ปุ่นพูดนะเหมือนแบบไปดื่มกันเมื่อวานแล้ววันนี้มาเจอกันก็พูดขอบคุณเมื่อวานสนุกมากเลย มันจะไม่เหมือนคนไทยตรงที่ว่าคนไทยเวลามาเจอกันอีกครั้งเราก็จะถามว่าเมื่อคืนกลับถึงบ้านกี่โมงเมามากไหมอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อีกกรณีนึงคือการที่เราไปทำวีรกรรมอะไรไว้แล้วเพื่อนเอามาแซวตอนเช้า มาถึงข้อสุดท้ายแล้วก็คือเราจะมีวิธีปฏิเสธไหมถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปใช่ไหมคะอันนี้เราสังเกตจากน้องที่ทำงานเนาะก็มีคนนึงที่เขาปฏิเสธอยู่บ่อยๆแต่คือหลังๆเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ชวนเขาละหลังจากที่เขาปฏิเสธครั้งสองครั้งแรกแต่เขาจะใช้แพทเทิร์นเดิมในการปฏิเสธเลยเขาจะบอกว่าที่จริงฉันเป็นคนชอบการไปโนมิไกมากนะแต่ว่าครั้งนี้ฉันไม่สะดวกรบกวนชวนฉันอีกครั้งหน้านะอะไรเงี้ยคือเขาจะปฏิเสธเหมือนกันเหมือนทุกครั้ง ค่ะเดี๋ยวก่อนจะจบก็แถมให้อีกนิดนึงนะคะก็ไม่ว่ามันจะมีมารยาทหรือข้อธรรมเนียมปฏิบัติยังไงก็ตาม แต่ถ้าวันนั้นเราดันกินเข้าไปเยอะ แล้วเราเมาแล้วเราทำสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นพูดจาหยาบคายโวกเวกโวยวายหาเรื่องชวนคนอื่นทะเลาะอย่างเงี้ย อันนี้คือก็หมดกันอยู่ดีนะ คือก็ต้องเช็ค limit ตัวเองด้วยแหละว่าเราดื่มประมาณไหนเราถึงจะโอเค คือเมามากไปมันก็ไม่ดีนั่นแหละ โอเค ก็เอาประสบการณ์การไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานชาวญี่ปุ่นมาแชร์กันเนาะเผื่อว่าใครอยากจะรู้มันมีข้อไหนที่แตกต่างจากที่ไทยไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตัดกลับไปที่บรรยากาศอีกรอบหนึ่งก็ไม่เชิงบรรยากาศหรอกเดี๋ยวเราจะแปลให้ดูว่า เวลาเราไปโนมิไกกับเพื่อนเราพูดเรื่องอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้ตรงนี้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถูกใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
最高。
いい匂い。
ね。いや、どう？
ぜひお召し上がりください。
今日、あいつ、有給だったんですよ。
はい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 。
すいませんでしたねって言ったら、
そうなんだ。言ってない。これ何にしたの？
これは洋梨のなんか捨てて、
結構仲いいっていうのはいろんなとこから入ってきてた。うんうん。
話してたから、
うん。
そう。で、その後会いに行く。
はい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 。あ、すごい。大丈夫。ゆるちゃん大丈夫。おーいっぱい。大丈夫。ギリセーフ。何会長とは何しに行ってんの？開拓新規開拓。あ、そうなんだ。
そう、サイエンスのやつを、
で、一人減っただけか。一旦、まだ、一旦、
今はね、
一旦ね。
で、なるほど、日本の女の人は悪いって言ってるわけじゃないけど。